โหรวันชัยชี้นายกคนใหม่ผงาดเหมือนผีพุ่งใต้
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
ประยุทธ์สะดุ้งโหรวันชัยถอดรหัสทำนายดาวมฤตยูเข้าสู่ราศีพฤษภ นายกคนใหม่ผงาดเหมือนผีพุ่งใต้ไม่มีใครคาดถึงส่วนนายกคนเก่าตกกระป๋องหมดสิทธิ์กลับมาอำนาจเก่าจะถูกบดขยี้ให้หมดสิ้นความสว่างไสวจะบังเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งวันที่ 8 มีนา 2566 นายวันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความเรื่องมฤตยูเข้าเขย่าอำนาจเก่าทิ้งในเฟซบุ๊กทนายวันชัยสอนสิริถอดรหัสดาวมฤตยูและดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเดือนพฤษภาคมดังนี้ มฤตยูเข้าอำนาจเก่าถูกเขย่าทิ้งวันที่ 8 มีนาคม 2566 เวลา 21:44 น.ดาวมฤตยูเริ่มเดินหน้าเข้าสู่ราศีพฤษภในขณะที่ดาวเสาร์เพิ่งย้ายเข้าสู่ราศีกุมมาหมาดๆท่านว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องของความเป็นความตายไปสู่ภพภูมิใหม่ เกิดสิ่งใหม่วิถีใหม่แนวทางใหม่และผู้นำคนใหม่ จะเริ่มเห็นเป็นต้นไปต่อแต่นี้ คนเก่าอำนาจเก่าความคิดเก่าวิธีการเก่าๆจะถูกเขย่าทิ้ง ถ้าจะว่ากันให้ชัดเจนก็คือ 1. อำนาจเก่าคนเก่าสูญสิ้นดับสูญไม่มีสิทธิ์กลับมา 2. วิธีคิดแบบเก่าและการได้อำนาจแบบเก่าหรือเอาเสียงข้างน้อยมาผสมปนเปโหวตให้ได้เป็นนายกก่อนแล้วไปช้อนเอาเสียงมาเพิ่มอย่างที่คิดและวางแผนกัน เรียกว่าหาทางเอาอำนาจไว้ในมือก่อน หากไม่ได้ก็ค่อยว่ากันแม้จะทำได้แต่บ้านเมืองก็จะวิกฤตมฤตยูและดาวเสาร์จะกระทืบซ้ำทำให้เป็นตายเท่ากัน 3. คนที่จะมาเป็นนายกในสถานการณ์ของดาวมฤตยูอยู่ในราศีพฤษภเป็นคนที่เราคาดไม่ถึงเหมือนผีพุ่งใต้มาได้ยังไง 4. การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นใหม่ต่อไปนี้ เป็นผลดีต่อประเทศชาติและประชาชน ดาวมฤตยูและดาวเสาร์จะเข้ามาบดขยี้อำนาจเก่า และความเลวร้ายเก่าๆให้หมดสิ้นไป ความสว่างไสวจะบังเกิดหลังจากการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคม ผมถอดรหัสของดวงดาวออกมาให้เห็น ใครจะเป็นเช่นไรก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคน ไม่ว่าจะชักดาบหรือยกดาบถวาย จะสำเร็จหรือไม่ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับดาบที่ถวายแต่อย่างไร1 ปีนับแต่นี้ประเทศจะตกอยู่ในความวุ่นวาย ยืนอยู่ปากเหว โหรวันชัยกล่าวเมื่อวันวิสาขบูชาได้สนทนากับพระอาจารย์โชคดี เกจิหนุ่มร่วมสมัยเจ้าอาวาสวัดไก่เตี้ย เขตตลิ่งชัน พูดให้ฟังว่าหัวหน้าพรรคอักษรย่อปอปลาที่ดอดมาทำพิธีก่อนเลือกตั้งที่วัดไก่เตี้ยก็คือคุณปีติพงษ์เต็มเจริญ หัวหน้าพรรคเป็นธรรมที่กำลังจะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล ผมก็ถึงบางอ้อ นึกว่าเป็นพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรเสียอีก คุณปีติพงษ์เขาเป็นอดีตสสเขตตลิ่งชันหลายสมัย นึกไม่ถึงว่าจะเป็นอิทธิฤทธิ์ของหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชค ทำให้เขากลับมาผงาดบนเวทีการเมืองอีกครั้ง ในขณะที่ปอปลาคนอื่นกำลังจะหายไป พระอาจารย์โชคดีท่านบอกว่าดูจากทางลึกของดวงดาวแล้ว นับแต่นี้เป็นต้นไป ประเทศจะตกอยู่ในสภาวะแห่งกฎไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา คือความไม่แน่นอน ความวุ่นวาย ไม่มีใครยอมใคร เหมือนยืนอยู่ปากเหว พร้อมที่จะมีเรื่องได้ตลอดเวลา ปัญหาพร้อมที่จะปะทุได้ทุกเมื่อ ที่ว่าจะได้กลับไม่ได้ ที่ได้แล้วก็ได้ไม่นาน มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ตลอดเวลา สถานการณ์ตอนนี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนจริงๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ บางเรื่องก็ซ้ำซ้อนกันขึ้นมากกว่าเรื่องที่เป็นอยู่ จะผีซ้ำด้ามพลอยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ กฎแห่งไตรลักษณ์มันทำงานหนักมากในระยะเวลา1 ปีนี้ ทั้งคนทั้งอำนาจ ทั้งพรรคการเมือง ทั้งองคาพยพต่างๆในบ้านเมือง อยู่ในกฎแห่งอนิจจัง ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ และเมื่อถึงเวลานั้นปรากฏการณ์แห่งสัจธรรมก็จะบังเกิดด้วยคำที่ว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด ในที่สุดก็จะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ผู้มีอำนาจและผู้แสวงหาอำนาจ ทั้งผู้ที่จะช่วงชิงอำนาจ จะต้องมีธรรมะอย่างมากๆ ทั้งขันติและสติ ต้องยึดมั่นให้ดี หลวงพ่อสำริดประสิทธิโชคจะเป็นหลักชัยให้แก่ทุกๆท่านในสถานการณ์นี้ หมอปลายเตือนปีแห่งไฟ ไฟจะประทุระเบิดจากใต้น้ำ เดือน 6-7 ระวังโรคใหม่ ปี 2566 ถึงปี 2567 มันเป็นปีแห่งไฟ มันเป็นปีของการระเบิด ซึ่งมันเป็นผลมาจากปีนี้ ที่หลวงพี่บอกมาตั้งแต่ต้นปี กลางปีว่าภูเขาเอ่ย เมืองปลาดิบเอ่ย มันจะเที่ยวไม่ได้ มันจะมีไฟประทุ มันจะมีการระเบิดจากใต้น้ำ คิดว่าปี 2566 กับปี 2567 น่าจะเกิด เพราะฉะนั้นถามว่าปีหน้า เอาแค่ต้นปีก่อน ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ หลีกเลี่ยงได้ก็ขอให้หลีกเลี่ยง ไม่อยากให้ไป เพราะไม่งั้นกลัวจะกลับมาไม่ได้ ไม่ใช่เสียชีวิตนะ แต่อาจจะหาเครื่องบินมาไม่ได้ หรือว่าทุกอย่างอาจจะอยู่ยากกินยาก ทำให้แบบญาติพี่น้องต้องเป็นห่วงขึ้น แล้วก็ประเทศที่อยู่ใกล้เคียง ก็จะต้องมีความระวังพอสมควร แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรื่องของควันที่อยู่บนฟ้านี้ยังเตือนอยู่เสมอ เตือนมาตั้งแต่ตอนโน้นว่าเดือน 11 จะต้องระวัง แล้วก็ระวังยาว เพราะว่าควันที่มันประทุจากยุโรปเอ่ย อเมริกาเอ่ย จากเอเชียเอ่ย เมื่อใดที่สามภูเขาไฟรวมกัน ควันมันจะกระเจิงรอบโลกเลย แล้วประชาชนจะอยู่ลำบาก แล้วการเดินทางโดยเครื่องบินจะมีปัญหาอีก บินไม่ได้เพราะอากาศ ประเทศใหญ่เปิดไทยได้รับผล เดือน 1 ถึงเดือน 3 เรายังไม่เห็นโรคที่น่ากลัวเท่าเดือน 6 เดือน 7 หรืออะไรหลังจากที่น้ำแข็งละลายแล้ว แต่ว่าเราจะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิด เขาเข้ามาโดยตรง ประเทศใหญ่ที่เปิดมีกำแพงยาวๆ เมื่อไหร่ที่เขามาโดยตรง เราเตรียมตัว ยาเราไม่พอ แล้วคนที่เสียชีวิตจะถูกวินิจฉัยว่าไม่ได้เป็นโควิด ไม่ได้มาจากโรคทางนี้ แต่จะเป็นโรคปอด หรือมาจากโรคประจำตัวเป็นหลัก แล้วก็การแพร่กระจายง่ายมาก แล้วก็ติดเร็วมาก แล้วก็ใช้เวลาฟักตัวเพื่อจะเสียชีวิตพอสมควร ทำให้ไม่รู้ว่าเสียชีวิตจากโรคอะไร ภิกษุณีสุทัศนาเตือน ยารักษาโรคต้องตามให้ทัน อะไรที่เป็นนวัตกรรมใหม่เกี่ยวกับจมูกและปาก จำเป็นจะต้องมี และยังต้องใส่หน้ากาก ซึ่งหน้ากากอาจจะไม่ใช่หน้ากากที่เราใช้อยู่ปกติแล้ว อาจจะเป็นหน้ากากที่กรองฝุ่นได้มากกว่าปกติ เกินสัก 2-3 เท่า กับตัวที่ตรวจต้องเป็นแบบใหม่ พันธุ์ใหม่ ถึงจะเอาอยู่